ทั้งที่จริงผู้ขัดแย้งประชาชนคือรัฐที่ล้มเหลวที่ประชาชนล้มตายยอดผู้ติดเชื้อทะลุสองหมื่นตายทะลุสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่ๆตำรวจที่ยังเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับรัฐเผด็จการเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นการยึดรถ ไม่ว่าจะเป็นการออกหมายจับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีทุกคนทุกฝ่ายที่กำลังขัดขวาง ประชาชนที่จะออกมาต่อต้านตามสิทธิพลเมืองของประชาชนที่จะออกมาขับไล่รัฐบาลออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ที่พี่ตำรวจขวางหมด ดังนั้นแล้ว พวกเราก็ต้องการที่จะ ที่เป็นนั่งร้านของเผด็จการก็ต้องเจอแบบนั้นนะครับเจอการสาดสีเจอการติดป้ายเจอการปราศัยเจอการด่า เพราะว่าเราเราบอกแล้วว่าณวันนี้สิ่งที่เราต้องการคือให้ประยุทธ์ออกไปแล้วสิ่งที่ขัดขวางอยู่คือพี่ๆตำรวจพี่ๆตำรวจทำไมไม่เอารถต่างๆนี้ไปรับคนป่วย ทำไมกำลังต่างๆสถานที่ต่างๆตชดที่ใหญ่โตเนี่ยทำไมไม่รับคนป่วย แต่ทำไมมาจับผู้ชุมนุมทำไมมาจับประชาชน ทำไมมาขัดขวางประชาชนประชาชนกล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลประชาชนกล้าที่จะออกมาขับไล่รัฐบาล เขาไม่ได้เรียกร้องให้ตำรวจมาขับไล่ของเขาเลย เขาออกมาใช้สิทธิ์แต่ตำรวจทำไมทำเกินกว่าหน้าที่ตำรวจทำไมไม่มีหัวจิตหัวใจทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยว่าณวันนี้บ้านเมืองมันเป็นยังไงประชาชนล้มตายไปแค่ไหนแล้วคุณฉีดวัคซีนอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับผมรู้สึกว่า มันณวันนี้คุณยังสนับสนุนอยู่คุณบอกว่าตามคำสั่งนายคำสั่งนายนั่นแหละเพราะต้องเจอการตอบโต้ของประชาชนใครที่เป็นนั่งร้านให้กับประยุทธ์จันทร์โอชาใครที่เป็นมือเป็นเท้าให้ประยุทธ์จันทร์โอชาใครที่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นนายทุน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นใครก็จะเจอการเคลื่อนไหวการตอบโต้ของประชาชนเพราะณวันนี้ชีวิตคนมัน สูญเสียมากพอแล้วเราจะต้องรอการสูญเสียอีกแค่ไหน มันถึงเวลาแล้วครับที่ รัฐบาลนี้มันมันล้มเหลวแล้วมันพังไปมากกว่านี้ชีวิตคนมันยิ่งพังไปมากกว่านี้ จะแก้ปัญหาโควิดจะแก้ปัญหาวิกฤตครั้งนี้คือต้องเอารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาออกให้รัฐบาลที่มีความสามารถเปลี่ยนคณะ รัฐมนตรีนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาจากการโควิดแก้ไขปัญหาทางการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญให้กลไกรัฐสภาไปต่อณวันนี้มันตันมันหมดความหวังหมดแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกมาขับไล่เท่านั้นครับ
การตอบโต้แบบนี้ครับเป็นเอ่อคือยังไงก็ต้องผิดกฎหมายอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็พร้อมยอมรับการเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
ครับ ใช่ครับหลักการอารยะขัดขืนก็เป็นอย่างนี้ครับเรา เราต่อต้านกับกฎหมายบ้านเมืองนะครับที่เราไม่เคารพเนี่ยเราไม่ได้เคารพกฎหมายบ้านเมืองนะแต่เราไม่เคารพคนที่บังคับใช้กฎหมายบ้านเมืองนั้นเราไม่เคารพต่อผู้ปกครองเพราะอะไรเพราะมันคุณมันล้มเหลวแล้วกฎหมายที่คุณออกมา มาตรการที่คุณออกมาเนี่ยประชาชนเดือดร้อนมาตรการล็อกดาวน์อะไรต่างๆไม่ได้แก้ไขปัญหาได้เลยมาตรการบางนโยบายจากผู้ติดเชื้อที่ต่างจังหวัดน้อยลงเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นบางนโยบายที่แบบ ออกมาแล้วประชาชนต้อง จากจะขายของก็ไม่ได้ขายของอันนี้คือคนมันแบบ โหมันชีวิตมันพังมากนะครับเศรษฐกิจมันพังอะไรมันพังมากคนต้องมาหวังพึ่งกันเอง ทักโทรศัพท์มาหากันทักข้อความมาบอกช่วยด้วยแม่ หายใจไม่ออกแล้วคือเราเจอสภาวะแบบนี้ที่ ที่ประชาชนไม่สามารถพึ่งกลไกของรัฐได้กลไกของรัฐมันล้มเหลวประชาชนต้องมาพึ่งกันเองต้องมาทักหากันเองต้องมาดูแลกันเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่ามันต้องไล่ออกเท่านั้นไล่ออกรัฐบาลนี้ไล่ออกแล้วก็การต่อสู้ของประชาชน ครับใช่ เราออกมาออกมาก็ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมครับชุมนุมเขาเอากฎหมายที่จะมาจำกัดสิทธิเสรีภาพเราดังนั้น การอารยะขัดขืนมันก็คือการต่อสู้กับกฎหมายที่มันไม่ชอบธรรมเมื่อเมื่อความยุติธรรมกลายเป็นกฎหมายการต่อต้านก็เป็นหน้าที่ณวันนี้มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองณวันนี้มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องออกมาต่อต้าน พวกเราก็ยืนยันในเรื่องนี้ว่าสิทธิเสรีภาพของเราเนี่ย สิทธิเสรีภาพมนุษย์มีตั้งแต่เกิด กฎหมายไม่สามารถมาจำกัดสิทธิเสรีภาพนั้นได้สิทธิเสรีภาพที่เราใช้เนี่ยมันมีหลักการเราเคารพหลักการใช่ไหมครับเราปฏิบัติต่อมนุษย์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในสันติวิธีเราสาดสีใส่ป้าย เราไม่ได้ทำให้ตำรวจเดือดร้อนเราไม่ได้ทำอันตรายต่อเพื่อนชีวิตเพื่อนมนุษย์ แต่เรากำลังตอบโต้กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เรากำลังตั้งคำถามกับสถานะของสถานีตำรวจที่เพื่อประชาชนหรือเพื่อเผด็จการเรากำลัง ไปสาดสีใส่พรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมนั่งร้านของรัฐบาลฆาตกร เรากำลังไปยืนเฉยๆที่เซเว่นที่เป็นนายทุนให้กับเผด็จการ นี่คือสิ่งที่เราจะตอบโต้สิ่งที่เราทำได้ ประชาชนไม่มีกฎหมายไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันคือหน้าที่ที่เราจะต่อต้าน แล้วเราพวกผมก็ยอมรับกับสิ่งที่การกระทำที่พวกผมทำ วันนี้เราก็มามอบตัววันนี้เราก็มาทุกครั้งเราก็ไปรายงานตัวตามกระบวนการตลอดแต่เรายืนยันว่านี่คือสิทธิเสรีภาพ นี่คือสิ่งที่ มนุษย์มีมาตั้งแต่เกิดรัฐไม่สามารถมาควบคุมสิทธิเสรีภาพไม่สามารถพรากความคิด ที่เราจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ไม่สามารถพรากสิทธิที่เราจะออกมาต่อต้านรัฐบาลได้ คุณพรากเราไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือวันนี้รัฐประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือ เอากฎหมายมาปิดปากเอากฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองแต่ณวันนี้คุณหมดความชอบธรรมแล้ว ผมจะบอกว่าคุณหมดความชอบธรรมแล้วไม่ว่าคุณจะเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือพวกเราก็ไม่ได้กลัวประชาชนก็ไม่ได้กลัวเพราะณวันนี้ ทุกวินาทีทุกวันมีคนตายเรื่อยๆจากความล้มเหลวของพวกคุณครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าเขาตั้งข้อหาว่าเอ่อจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ใช่ที่ฟังผิดไหม
ก็หลักการพวกเราไม่เคยทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับเรา เราด่าเราด่าแต่เราไม่ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเราสาดสีใส่ป้ายเราเผาหุ่น เราปิดถนนเราอะไรนี่คือที่เราทำนะครับเราไม่ได้ทำอันตรายกับมนุษย์ไม่เหมือนที่พี่ตำรวจที่มายิงประชาชนที่ทำร้ายร่างกายต่อประชาชน เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ
ถ้าเขาอืมเขาตั้งข้อหาแบบนี้มันเกินไปไหม
ก็เขาก็จะบอกว่าเป็นกระบวนเรื่องระบบไทยมันเป็นระบบกล่าวหาเขาก็จะกล่าวหาอะไรก็กล่าวหามาแล้วก็ให้สิทธิพิสูจน์ในการ ในชั้นศาลแต่ประเด็นประเด็นปัญหาคือว่าเนี่ยกลไกรัฐทั้งนั้นเลยที่ใช้เป็นเครื่องมือกับพวกเราคำถามคือ คดีแบบนี้โคตรไร้สาระมันไร้สาระมากๆมันเป็นคดีการเมืองใครๆก็รู้ศาลก็รู้คนที่ทำงานคดีเขาก็รู้คนที่เป็นทนายก็รู้ มันก็เหมือนกับปีห้าเจ็ดที่พวกเราโดนคำสั่งที่ศาลทับห้าแปดโดนตั้งหลายคดีแต่พอมันหมดยุคนั้นกฎหมายนั้นมันก็ไม่ผิดมันยืนยันแล้วว่าการชุมนุมการใช้สิทธิเสรีภาพไม่ได้ผิดแต่กฎหมายนะวันนี้มันผิดเพราะไอ้กลไกต่างๆมันเอามาใช้เป็นเครื่องมือ ที่กฎหมายบอกว่าผิดเนี่ยเพราะคุณเอามาใช้ เขาออกกฎหมายแบบนี้มาเพื่อให้พวกนี้ใช้พรบคอมใครใช้บ้างอ่ะก็เครือข่ายเขาทั้งนั้น นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เขาออกกฎหมายมาเพื่อที่จะลดอำนาจประชาชนเพิ่มอำนาจรัฐณวันนี้คือตั้งแต่รัฐธรรมนูญหกสิบแล้ว นะครับเราก็ต้องยืนยันเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนผมอย่างที่บอกว่า เราต้องมากำหนดรัฐธรรมนูญกันใหม่เราต้องมาร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่เพราะว่ารัฐธรรมนูญของประยุทธ์จันทร์โอชามันจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนเพิ่มอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจของตัวเองสืบทอดอำนาจในกลไกรัฐสภา ปัญหานะวันนี้มันเลยแก้ในรัฐสภาก็ไม่ได้ เราถึงต้องออกมาบนท้องถนน ดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตแล้วก็แก้ไขให้กลไกรัฐสภากลับมาใช้งาน ต่อได้กลับมาฟังฉันฟังฉันฟังประชาชน รัฐสภาต้องฟังฉัน ต้องฟังประชาชนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆมันจะต้องถูกพูดถึงในรัฐสภากฎหมายต่างๆมันต้องทุบไปถกเถียงในรัฐสภาแล้วก็ไปแก้ไขกันในรัฐสภา นะครับ ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับประชาชนนะวันนี้ออกมาแล้วทุกส่วนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้แทนไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆกลับมามองเอาผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักครับ มองถึงชีวิตประชาชนนะครับคนที่ตายไม่ใช่ มีแค่ฝ่ายประชาธิปไตยมันมีทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตายกันหมดแล้ววันนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกชนชั้นได้รับผลกระทบหมดในนโยบายนี้ในความล้มเหลวของรัฐบาลนี้ นะครับผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วพวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ออกมาทำเพื่อประเทศสักครั้งออกมาขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์ก็ควรทำเพื่อประเทศสักครั้งลาออกเถอะเจ็ดปีแล้วจะอยู่อะไรตั้งนานจะกลัวอะไรในการลงจากตำแหน่งไม่สวยงามคุณมันทำพังมาพอแล้วยิ่งคุณอยู่นานประชาชนยิ่งตาย นะครับถ้าจะเป็นการทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศอีกสักครั้งหนึ่งก็คือการลาออกไปนั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่ออกประชาชนก็ออกมาขับไล่หน้าที่พวกเราก็ขับไล่ทุกวันทุกวันทุกวันพวกเราก็จะขับไล่โดนคดีโดนจับออกมาก็ต่อสู้อีกเราก็ออกมาจนกว่าประยุทธ์จะออกไปครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเคคร
มากครับ
ครับขอบัคุณครับ
บ กล่าวว่าจะต้องไปตชดกับไอ้กับไม้ระยองไหม
อ๋อไม่ได้ไปครับอันนั้นคนละคดี
ไม่เนาะรออันนี้ก่อน